来一个， น้องรสวัสดีสวัสดีเอฟซีสู่ทุกคนเดินลองดสวัสดีพ่องม่น้อกนี่นะครับก็สู่่องมันเซนเนมวันนี้จอันเดินทางมากปากซองครับน้อยๆนะอมันเดินทางมาปากซองเดินทางมาตอนแรกเม่านนลังจานอีกครับมาจากสวนแต่เดินแต่กเดินทางยาวเลยลอย ่ร้อยชิเกากิโลาเดินทางวันนี้เอาตูนไปโกดเบิงแน่น่ะในวันแต่หนีฮะวานทาันจากกิโลหนึ่งเก่ากิโลป้าควดนออกปางอันเี้ตอนีผ่านตอนแอนมาเป็นหมูจับกปลาแข้งแรกครับแม่นะรถนี้นะรข้งแรกข้งอน้นที่สีเกยแบบมากงานแบบนี้นะฉีดได้แบบ มางานดองวบง่ายๆมัน,น,นเป็นหมูจ่จะบเบ่าขังแหลกขังท่าอีทอีกทีแบบมาออกงานไกลขนาดลี้คือกนันเบานอยหลขังแหลกเน,นาะเสอยดายมาเป็นมู่จับ,บ,บเปล่บดซองเนาะบ่นสุดตีแต่งแต่งโตเลยสยอาดแต็แบบแตอนนี้พวกเขากาด แต่งตัวอีหยังเรียบร้อยไปเลยพี่น้องมีแต่กำร่างสีฮะผูกแค้นเดียร์แต่งสีแห,ห่หอห<า>หอกไปกับจะบ,บ่าวเนาะเดี๋ยวถ้าเบิ่งบรรยากาศตอนแห<า>อันนั้นไปเด้อพี่น้งองเดี๋ยวกะมีก่อนสะิไปกะสิเพจเอียงอยู่นี่ได้เนาะกินข้าวก่อนบ่ดูเพราะหูเบ้อหูยูเพื่อนจะบ่าวพี่น้องส่งบัตรเชิญก่อนเดีย๋ยวชิพานะบัตรเชิร์ฟ ป่านาี้ผมโคหักแล้มีโคหักก็เลยจวนน้องแอนไม่นับเละเสื่อมกันพอเป็นโง่นะเจ้าชีพาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องหนาวพี่น้องไอ้ต้นจักองศาบ้านสิบหกเนาะหนาเจ้อาสิบหกเลยต่างจากบ้านแห่งพี่น้องบ้านหอนขนาดอยู่บ้านน่าห่อน้วยหอนว่าหนีหนาวพี่น้องหนาวหนาวเลย

ตะกงลายีดนูปแสงน้ำใสดูนกนจนเท่ามีรูกเต่าแบบตรงนี้เป็นเจตมังีมวยวิใส่คนูหายกับการเปคนน้ำลุยวิทย์ใส่กล้วยเกิดตัวตอกแกววใส่หันตาในาน้ำลุยน้ำทำ พิษเสาจะเป็นของประเทศวิษเจะเป็นมองลวงพิษเตงะที่ไปดีาหน่อยจับมุเนาะประมาณ8ไปเาจะเดินทางไปบ้านจะเช้าประมาณ8โมง14 <ítulo> ขนาดนั้นคนพื้นที่เขาจะยังใส่แต่เสื้อเขียวยาวเนอขึ้นห้องมาุตดทีโอ้โแ้นเปนอะมาอาจจะเยี่ยยก็เขา อ้าวต้มจิ้ใหญ่ก็มเผจะมีจะดูริมแห้งเยอะๆเลยมันเยื้มในมีบอมี่บ่แพ้ทานบ่มีนะเออบะมีก็ให้เคี่ยวหาบ่ยามกวนยืนยืนบอกาจแห้งอส่งส่องกันเนาะส่งส่อง ฝั่งจะเบาเน่องใช่ของระเบาอ่ะพุดจิไปส่งสองพี่น้องอ๋อหอกุหลาบใช้กหานั่งในรถคนเดียวได้สามตัวไม่เนี่ยือได่ร้ายใสเจ้าเต็มกินข้าวร้ายกินรายใส่สามรสบอกเนียมหิวอ๋อหิวไ่ใส่อีกเนาไ เดเสื้าทเต็มจะเป็เช้าันขับแข่งพาสองคนซาปากสองมิจเเจสโซ่เท่าดนะพดโซ้งว่าถ่ายหโดดเลยถ่าย้โดดแกนถ่ายให้ดดวะมีเร่าคมามาันนี้เน้เนาะมาตีลักนะถ่ายให้เป็นสายแกกูได้เป็นสายเลย ว้มาที่แรกเพื่อนก็หนักเกลือก้อยก็เนาะเกลือก้อยงานใช้โซ่เอาต้กินได้พี่น้องเนียเนี่ยประเพณีทางบ้านเชาเนาะงานงานแกวงานดองเอ้ยจะไหนไปเจอด่านอยู่อันนั้นแห้งสิด่านเพื่อนเจ้อซาแห้งสิอันนี้เน่ดิ เอาขึ้นอไดขึ้นตะเกิซอง่ท่นสรงซอง่อน่ทงขึ้นกินได้ขึ้นัหละเอาเอาซองทรงเพิ่นกันเนาะไหนไหนเอาไหนไหายูปถ่ายรูปหาสิบตันเอาเอาล่เอาไม่หยดไม่หยดเอานี้ได้อัเนี่นี่นี่เ้ย โอ้เอาทีเร์ในตีแบบยอดไหมทีเพอร์เงในต้อยอดที่แบบน้อยพูดีก่อมแอยากทิ้งานครับเแขกแต่ัเพิ่อนเนี่ยครับแขกเลย่วาเลยสรถมาขับแขกขับแขกกับแต่ผู้สาว อากาศอากาศแบบนี้อากาศแบบนี้ก็เบียร์เย็นๆเขากันอยู่เนาะคน

ฟ้ามีแต่ผัวง้นเอีครมาตรนะครับงาหนึ่งครับน่ครัหน่อยันครับวาหนึ่งสองโอเคเดี๋ยวขอรัแจสาวสาวสุด้าย ถ่ายเทสสาวขอถ่ายกับสสาวเอียครับมากรงนะครับหนึ่งสงสามหนึ่งสองสจับจีบจับจีบเพื่อนมีแต่ฝูงงมเงี้ยตัวชายหวานครับ เกมไปจีบกินหน่อยไปไปจีบไปสิไทยต่คุณสิเปส่วนเราเป็นคู่นะไปส่วนเราแบบควงแขนก็อะไรกันน่ยก็อะไรก็อะไรก็อะไรนี่ไหนี่ไน กินไส่กันกินใส้กันเป็นแซ่ะใช่กันเครับหนึ่งสองรับเครับหนึ่งสองสามาจิ๋วอรดอ่าถ่ายดีอ่ะ

เป็นขู่เอาจิงูแทนนีแลเขาจะไปเก่มก่ามไงนีก่มิก่าพื้นขวดเนี่ยสิบโมงนี่ฮะก็เก่ม เซนัเสนันหลอกอย่างไปอย่างมาดะเ็นเ้นมาเห่ามง่อยินเลยเนาะยินกินเองนี่นะโมมี่โมมีแขกมากกับยินเจ็บด ปีกายปล่อยมาบุญขอบใจเด้อ

ในทคมมีคนมนะเราต้องขอทษขอครนั่แหครับขกคเกียร์ถับิ้เบาะเพชรเรแทบามันเหลือตะทันเพชรรหลาซันนะฉันแต่ยกจอกตั้มอบตั้มบลเซินุสักเม่นแต่พร้อมตนันพี่น้ราเจอกันาระอาหารเพียงกันในทีินั้นบุ๋งดนตรีนุ่มกันทองก็จะตอบสนองถาเกิบอกาศเสียบเร่งถ้คเับาสด็น้องมาเมเซนกันาเป็นเสียบเร่ง อาซาซ่าเสยพลไว้อาหารเลพี่น้องพอเอาไปครับประอาหารเ่นกันอาเพี่น้องผมกเสิร์กันเั้องตอนนี้ขึ้นมาอยู่ในรถ ร้อยเลยลอยกระป๋องกำลังฉีดเดินทางไปบ้านเจ้าสาวแต่ว่าเมาแล้วเนีเมาเลยวะเมายังอุ้ยพี่หายพี่ใครฝ่ายกะโปปฏิเสธว่าไม่ได้ลิ้นหายตัวเังนั่งนั่งหลังเดี๋ยวข้างน้ำเต็มเลย มากกว่าแล้วอีกนั่หรังเดินทางไปประมาณบกไก่เป็นไดหรอกเนาะกิโลนึง่งคือเป็นทางมากเท่ากันแหละแต่ว่าทางก็คขอดขางยากกระทัดเสียอไปชนรัตเเลยนี่ยตอน้ะโอครับครับ้งห่ดเดี๋ยวไปบ่บังงี้เรกไปเมเจอรวบ่า็นั่งลังบ,บ,บอก เดี๋ยวเดินเดินทางกันเลยเนาะมันข้างในเต็มเลยเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวนางไหนยท่านอะไรก็คนั่งหลังเลยไหมไปไปเจอได้สัญญาคุณอ่ะไม่ให้หอ

เที่ยนเจ้าสาวเลยนาะพี่น้องแงเคยเขามา

มีการใส่ม right. right. ีการใส่ตัดดินเจ้าเปลิอนจะเกิดเผาเปลิอนเบอร์โตเจ้าซาจะหนีเลยเนาะคือว่าเผาคือว่าเห็นเนาะเห็นบมกเอ้บังเห็นเลยเจ้าซาว์ซาดี ເອີມີມີແນດໂຕມີຮົາຈ โคอาาเอาเกิที่การเป็นาน้องขอนีเยอ่าทิ้งานเขาทิ้เขาลก็ฆากันนั่งเรนอยู่พี่เองนั่งทิ้งานเขาออกไปเปแล้วบริการสุราเรวังที่สุดเป็นสัตมานี่จอะไรพี่้องม่สบนี้กไปเนู่ี่ ที่ดีที่ดีที่ดีทีรดีที่ที่ดตทอ่ดีท่ดีที่ดีทีสดาทีงดีที่ดีที่ดที่ดีที่ดีที่ด่ดีดีที่ดีทีทีมดีทีดี่ดีทดีท่ดีที่่ดีที่